หลังจากที่เราเซฟ template ไว้ใน Layout แล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเวลาเราเปิดโปรแกรม Layout นะครับ เราก็จะมี Title Block เป็นของเราเองนะครับ จากการที่เราเซฟเป็น template เอาไว้ เวลาเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย เราก็จะมี template เป็นของเราเองนะครับ ให้เราไปเลือกนะครับที่ More Template นะครับ แต่เดิมเนี่ยถ้าเราไม่ได้เซฟอะไรเลยเนี่ยมันจะไม่มีคำว่า My Template นะครับ ถ้าเราเซฟแล้วมันจะมีคำว่า My Template เลือก My Template นะครับ ที่เราเลือกสร้างกันเอาไว้นะครับ เป็นตัว Title Block นะครับ ของเราเอาไว้แล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราจะไปเขียนนะครับ เขียนขนาดจริงนะครับ ในโปรแกรม SketchUp นะครับ อันเนี้ยเป็นขนาดกระดาษ เอ สี่ นะครับ เราลองวัดขนาดดูนะครับ มันก็จะเป็นขนาดของ เอ สี่ เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สองเก้าเจ็ด นะครับ เราลองเช็คดูครับว่า Title Block ของเราเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะเราจะได้ไปขยายเป็นแบบจริงในโปรแกรม SketchUp ถ้าช่องนี้นะครับ แปดสิบหกจุดห้า มิลลิเมตร ในโปรแกรม SketchUp นะครับ เราใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นช่องนี้ในโปรแกรม SketchUp มันจะเท่ากับ แปดสิบหกจุดห้า มิลลิเมตร นะครับ คูณนะครับ หนึ่ง มิลลิเมตร เท่ากับ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร เพราะนั้นเนี่ย แปดสิบหกจุดห้า ก็คูณด้วย เจ็ดสิบห้า เท่ากับนะครับ มันจะเท่ากับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเขียนในโปรแกรม SketchUp กันนะครับ เพราะฉะนั้นช่องนี้เท่าไหร่ครับ เราก็ต้องใส่ไปที่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร นั่นเอง เราก็ทำการนะครับ วัดระยะ ดูว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะไปเขียนในโปรแกรม SketchUp นะครับ เราเช็คระยะเลยว่าตรงนี้มันเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะได้เขียนในโปรแกรม SketchUp ได้ตรงสเกลนะครับ วัดดูนะครับ อันนี้เราก็สร้างเอาไว้เองมันก็เท่ากันนะครับ อันนี้เราก็แบ่งไว้เท่าช่องเท่าละเท่าเท่ากัน วัดดูอันนี้เปรียบเสมือนเป็นหน้ากระดาษ เอ สี่ ที่ เวลาปริ้นออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยลองไปวัดจากกระดาษนะครับ มันจะได้ ได้ แปดสิบหก จุดห้า มิลนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปที่โปรแกรม SketchUp กัน เราเปิดโปรแกรม SketchUp ครับ ในโปรแกรม SketchUp นะครับ มันจะมีโปรแกรม Layout เนี่ย คู่กันมานะครับ เป็นโปรแกรมที่แถมมาอยู่แล้ว โปรแกรม SketchUp เนี่ยเอาไว้ทำสามมิตินะครับทำสามารถทำแบบเป็นสามมิติได้สองมิติได้นะครับ ส่วนโปรแกรม Layout เนี่ยเอาไว้ถ่ายทอดโปรแกรม Layout เพื่อที่จะ ไปเป็นหน้ากระดาษสั่งพิมพ์ได้นะครับ เอาครับ ลองเลือก More Template นะครับ เราเลือกที่ Architect Millimeter นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำ More Template นะครับ ยังไม่ทำ My Template เรากำลังจะเริ่มทำ My Template นั่นเอง เอาละครับ การที่เราจะเขียนแบบสองมิตินะครับ ให้เราเลือกด้าน Top View นะครับ Top View ก็คือตรงหลังคาบ้านนั่นเองนะครับ เลือก Top View นะครับ เสร็จแล้วปรับกล้องนะครับ ให้เป็น Parallel นะครับ มันก็จะไม่เป็น Perspective แบบ ยืดออกไปได้แล้วนะครับ เราก็ไปเช็คดูเช็คระยะ นะครับ ลองเอาตัวนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ อันนี้ ดูซิว่าหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า มันจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ เช็คเลย แปด สิบหก จุดห้า คูณ เจ็ดสิบห้า เท่ากับนะครับ เอาอีกครั้งหนึ่ง เราก็เขียนเลยนะครับ กด L ดินสอนะครับ ลากไป หก สี่ แปด เจ็ดจุดห้า Enter นะครับ ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ ให้มันตรงกับ Layout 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 เนี่ยในกระดาษ เอ สี่ นะครับ มันจะเท่ากับ แปดสิบหกจุดห้า นะครับ แต่ในขนาดความเป็นจริงนะครับ มันจะเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้า มิลนะครับ โอเค เอาละ ดูด้านนี้เท่าไหร่ครับ หกสิบสาม เราก็ ดู หกสิบสาม มิลนะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า ก็ต้องคูณด้วย เจ็ดสิบห้า สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับ เรามาดูขนาดจริงกัน ก็ต้องเท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า มิลนะครับ Enter เอาละ เราจะได้หนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งกล่องเท่ากันแล้วนะครับ ทีนี้ หลังจากนี้เราก็ทำกล่องให้มันได้เท่ากับแบบในหน้ากระดาษ เอ สี่ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปไวๆเลยให้มันเป็นกล่องเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จัดการรวมกลุ่มซะก่อนนะครับ คลิกขวา Make Group นะครับ แล้วก็คลิกขวาล็อกมันนะครับ ให้มันไม่ขยับเขยื้อนไปไหนแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้บล็อกเขียนแบบแล้วนะครับ เราก็ทำ Copy เพื่อไว้หลายๆช่องนะครับ เพื่องานที่มันเป็นหลายๆชิ้นนะครับ หลายๆรูปแบบนะครับ เราก็จะได้มีจำนวนแผ่นไปนะครับ เรามาลองเขียน ตัวประตูหน้าต่างกันเลยนะครับ ตอนนี้เราลองเขียนประตูบานเลื่อนนะครับ สลับสักบานหนึ่งนะครับ เราทำยังไงบ้าง เราก็กด L ดินสอนะครับ L ดินสอ สร้างเป็นบานเลื่อนสลับใช่ไหมครับ เอาโอเค ลากขึ้นไปนะครับ ใช้บานเลื่อนสลับ สอง เมตร ก็ สองพัน มิลนะครับ สองพัน Enter นะครับ เท่ากับว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นใช้หน่วยตัวจริงเลยนะครับ เราวัดขนาดมาได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยเทมเพลตเนี้ยมันเป็นมิลลิเมตร เวลากด เราก็ใช้เป็นมิลลิเมตรนะครับ เอาความกว้างสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย มิลนะครับ Enter นะครับ ได้ละ กดลงมานะครับ โอเค ทีนี้เราก็ทำกรอบวงกบก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น extension เสริมนะครับ กดตัวนี้เพื่อที่จะ ลากออกมานะครับ กรอบกล่องเรียบก็เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า มิลนะครับ แล้วก็กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้ว เลือกออกมานะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ เลือก offset ออกมานะครับ กดที่เส้นนะครับ แล้วลากออกมาเราใส่ไว้ สี่สิบห้า มิล มันก็จะได้ สี่สิบห้า มิลไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะเปลี่ยนตัวเลขนะครับ โอเค ได้วงกบแล้วนะครับ ประตูข้างล่างก็ไม่ต้องเป็นวงกบนะครับ เอาละ ลอง อ่า กด L ดินสอนะครับ แบ่งครึ่งกลางนะครับ ทีนี้ เราก็ ตัวเดิมครับ offset เหมือนเดิม offset เสาเกี่ยวนะครับ เสาเกี่ยวก็สามเซนเนาะสามเซนก็ กดนะครับ กดลากออกไปลากออกไปสามเซนก็เท่าไหร่ สามสิบมิลก็แบ่งครึ่งแล้วก็เป็นสิบห้ามิลนะครับสิบห้ามิลลิเมตรใส่เข้าไป ครับ ลากออกไปอีกข้างหนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสาม กด space bar ออกจากคำสั่งนะครับก็เป็นสามเซนแล้วนะครับเรากดเส้นกลางทิ้งไปนะครับ กดเส้นกลางทิ้งไป เราก็ได้เสาเกี่ยวแล้วนะครับ ทีนี้ เสากุญแจนะครับ เสากุญแจ ก็ offset เหมือนเดิมครับ เท่าไหร่เสากุญแจก็ห้าสิบมิลนะครับห้าสิบ นะครับ กด ครับตรงนี้ห้าสิบนะครับ ขวางล่าง ครับ ขวางล่างเท่าไหร่ครับ หกสิบหรือเปล่าครับใช่ไหม ไม่ใช่เจ็ดสิบ ครับอันนี้ไม่ไม่แม่นจำไม่ได้ อ่าโอเคขวางล่างนะครับขวางบน ขวางบนเท่าไหร่ก็ สามสิบเนาะ สามสิบ มิล ครับ สามสิบมิล กดนะครับแล้วก็ลากออกมาก็ได้ละ เท่ากับว่าเราก็เป็นไงครับได้เป็นประตูหนึ่งบานนะครับทีนี้เราต้องทำยังไงกับมันบ้างครับเราก็ต้องใส่ สัญลักษณ์นะครับเป็นบานเลื่อนบานเลื่อนก็ กดดินสอก็ได้นะครับหรือกด L ที่แป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ ลากไปนะครับ ลากไป นี่ก็ สัญลักษณ์ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ รูปแบบ กด Ctrl นะครับ ลากไปนะครับ ต่อไปก็สัญลักษณ์กระจกนะครับก็เขียนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน โดยประมาณนะครับ L ดินสอ ปึ๊บ ครับ M มุก M มุก ครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลบทิ้งไปกด E นะครับยังลบหรือไปกดยังลบที่แป้นพิมพ์ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ สะดวก เราก็ได้สัญลักษณ์กระจกมาแล้วนะครับโอเค บานเลื่อน ก็ ต้อง ย้ายไปอยู่ฝั่งนี้เนาะเพราะว่ามันเลื่อนจาก ทางขวาไปซ้ายนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็มี ตัว mirror นะครับตัว mirror แปะจุดตรงกลางนะครับกลางบาน ลากไปตามแกนเขียวลากไปกลางแกนน้ำเงินนะครับ no โอเค เราก็จะได้สัญลักษณ์มาแล้วนะครับกดที่หลังคาครับเพราะมันเบี้ยวไปแล้วครับ กด M move กด Control นะครับสร้าง อันนี้ก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานนะครับกด M move นะครับกด Control ก็เป็น Copy นะครับ เราก็สร้างมุมมอง Top View คือมุมมองจากทางด้านบนนะครับ แล้วก็ Copy นะครับกด M move นะครับ Control ลากขึ้นไปนะครับ อะไรห้าร้อย นะครับ เราก็สร้างมุมมองจากทางด้านบนนะครับ กด L ดินสอนะครับลากขึ้นไปเท่าไหร่ครับ ร้อยนะครับ เรา snap ด้านล่างแล้วลากขึ้นไปปึ๊บปึ๊บ โอเคเราก็จะได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ วงกบด้านข้างนะครับเราก็จะทำวงกบด้านข้าง เท่าไหร่ครับสี่สิบห้าเนาะ โอเคได้วงกบแล้ว ทีนี้ก็ตัวบานเนาะตัวบาน กด L ดินสอแบ่งครึ่งกลางบาน ครับ แล้วก็ ทำตัวบานนะลากเข้าไปสามสิบ สามสิบ นะครับเอาละ ทีนี้ก็ลากขึ้นไปอีก ทำเตรียมไว้เลยนะ สามสิบลากขึ้นไปอีกสามสิบเพราะมันสลับกันเนาะ โอเค ได้ละ ทีนี้ เราก็มาทำตัวเสากุญแจกันเสากุญแจก็ ลากออกมาครับก็ห้าสิบเนาะ ปึ๊บ ได้ละ ตรงนี้อีก ครับ ก็เท่ากับเราก็ได้เสากุญแจทีนี้เสาเกลียว เสาเกลียวเนี่ยก็เหมือนเคยนะ เรา เอาออกไป สิบห้า มิล นะ ตรงนี้อีก สิบห้า นะครับนี่สิบห้า เสาเกี่ยวกัน ก็ตรงที่เหลือเราก็ใช้อะไรครับ L ดินสอเชื่อมต่อนะ เชื่อมต่อให้มันติด ครับ กด E ยังลบนะครับ E ยังลบ ลบส่วนที่เราไม่ได้ใช้ออกไปนะครับ เราก็จะได้สัญลักษณ์บานแบบนี้แล้ว ตรงข้างในนี่ก็เป็นมุ้งลวดนะครับ มุ้งลวดเราก็ไม่ต้องทำ ก็เป็นบานสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ copy นะครับ copy ตัวนี้ copy ตัวนี้ ก็คือกดเลือกวัตถุ กด M move นะครับ กด Control นะครับ ย้ายขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราก็จะได้มุมมอง Top View นะครับ Top View ด้านบนและได้แบบขยายเรียบร้อยนะครับ ก็ ย้ายมันนะครับ กด M move นะครับ จุดจับอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ครับ ครับ กด ลูกศรทางขวานะครับ กดล็อกแกนนะครับ ล็อกแกนให้มันได้ตรงกลางปุ๊บ เอาละ ทีนี้ เราก็จะได้นะครับ เป็น บานประตูเลื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็จะส่งไปนะครับ ส่งไปโปรแกรม Layout นะครับ ก่อนที่จะส่งโปรแกรม Layout เนี่ย เราทำการ เซฟก่อนนะครับ ทำการเซฟก่อน ต้องเซฟไฟล์ไว้นะครับ เซฟครับ เราเก็บไว้ที่หน้าจอนะครับ เป็นทดสอบ ครับ เซฟไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะส่งไปโปรแกรม Layout เพื่อที่จะสั่งปริ้นมันนะครับ การส่งไปโปรแกรม Layout เนี่ยก็ทำได้โดยนะครับ กดไฟล์นะครับ เลือกที่ Send to Layout นะครับ ส่งไปที่ Layout มาโปรแกรม Layout เนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกเทมเพลตแบบไหนนะครับ เรามีเทมเพลตของเราอยู่แล้ว เพราะนั้นเราไปเลือกที่ My Template นะครับ My Template นะครับ เอ แอล ที ที่เราทำไว้นะครับ เอาละครับ ทีนี้วิธีการตกแต่งที่เราจะทำให้ แบบที่เราเขียนเอาไว้เอาไปปริ้นได้นะครับทำอย่างไรบ้าง อันดับแรกนะครับ เราต้องปรับแต่งมันสักหน่อยนะครับ อันเนี้ย เขาเรียกว่า SketchUp Model นะครับ เวลาเรากดเลือกเขาเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีถาดสำหรับปรับแต่งนะครับ SketchUp Model คือโมเดลที่ส่งมาจาก SketchUp นั่นเองนะครับ เราจะต้องทำอย่างไรกับมันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเราต้องปรับสเกลนะครับ ต้องปรับสเกลก่อน ให้มันได้เท่าไหร่ครับหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้านั่นเองนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ เลือกสเกลนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ มองหาหนึ่งมิลลิเมตรต่อเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ถ้าของใครยังไม่มีเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เราไปสร้างสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าเองได้นะครับทำได้โดยการไปที่ edit นะครับ edit preference นะครับ preference แล้วก็ scale นะครับ scale เรากำลังจะสร้างสเกลใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าของคนใครที่ยังไม่มีหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้านะครับ ส่วนใหญ่โปรแกรมที่มาถ้าเรายังไม่ได้สร้างเนี่ยมันก็จะไม่มีหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้านะครับ เราสร้างได้โดยการ paper หมายถึงกระดาษ กระดาษเท่ากับหนึ่งอะไรครับหนึ่งมิลหนึ่งมิลลิเมตร ให้โมเดลเท่ากับ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง เจ็ดสิบห้า เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ add custom scale นะครับ ของเครื่องผมมีแล้วก็ไม่ต้อง add แล้วกด add ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะไปขึ้นนะครับ โอเค เมื่อเรา add scale หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ตรงเนี้ยเราคลิกขวานะครับ scale นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างมันก็จะเจอนะครับหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้านะครับ เราเลือกหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าครับ จะทำให้สเกลเนี่ยมันตรงแล้วนะครับ หลังจากเราเลือกเป็นหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ย เราก็จะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ตรงเนี้ยนะครับ ให้มันเป็นเวกเตอร์นะครับ จาก raster ให้เป็นเวกเตอร์นะครับ ให้เป็นเส้นนะครับ แล้วขนาดเส้นให้มันเล็กลงครับ จะได้เหมือน AutoCAD เขาก็ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เวกเตอร์นะครับ เส้นก็จะเล็กลงแล้วนะครับ ลงแล้วโอเคหลังจากนั้นก็มาปรับที่สไตล์นะครับ สไตล์ สไตล์เราจะให้มันเป็น เลือกคลิกที่สไตล์นะครับ แล้วก็ default style ไปหาเลือกนะครับ default style นะครับ เราจะเลือกเป็น hidden line ตัวนี้นะครับ hidden line นะครับ ตรงสไตล์เนี่ยให้เราเอาตัว background ออกไป มันก็จะโปร่งแสงแล้วนะครับ ไม่มี background แล้วนะครับ ทีนี้ตัว SketchUp Model ตัวนี้มันยังอยู่ด้านหน้านะครับ มันก็จะทับตัวหนังสือนะครับ เราต้องย้ายมาอยู่ด้านหลังนะครับ เวลาคลิกเปลี่ยนตัวหนังสือเราจะได้เปลี่ยนได้นะครับ โดยการมันก็จะเป็น layer นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ layer default นะครับ เราก็จะย้ายมันไปอยู่ใน layer SketchUp Model ตรงนี้นะครับ โดยการคลิกขวานะครับ คลิกขวา move to layer นะครับ SketchUp Model นะครับ layer เราก็สามารถสร้างได้เรื่อยๆนะครับ สร้างเพิ่มได้นะครับ โดยการกดบวกนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ layer นะครับ อันนี้เราก็สร้าง layer ขึ้นมาเป็น SketchUp Model มันอยู่ด้านล่างนะครับ ทีนี้ย้ายไปอยู่ SketchUp Model แล้วเนี่ย ตัว SketchUp Model ตัวเนี้ย Domain Model ของเราก็จะอยู่ด้านหลังแล้วเวลาคลิกเปลี่ยนนะครับ มันก็จะคลิกโดนตัวหนังสือก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ทำไงครับ ขยับขยับให้มันตรงนะครับ ขยับตัวโมเดลให้มันตรงครับ ขยับแตะให้ตรงนะครับ นี่เราก็จะสามารถเปลี่ยนนะครับ เป็นรหัสบานอะไรนะครับ เป็น ดี หนึ่ง ดี สอง อะไรว่าไปนะครับ ประเภทบานนะครับ เป็นอันนี้เป็นประตูนะครับ ประตูบานเลื่อนนะครับ บานเลื่อน เราก็แก้ตัวหนังสือได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็แก้เลย ประตูบานเลื่อนนะครับ ปรับให้มันตรงนะครับ ขยับที่แป้นพิมพ์นะครับ ตามลูกศรอลูมิเนียมนะครับ สีอะไร สีดำหนา หนึ่งจุดห้า นะครับ กระจกอะไร temper สาย หก มิลนะครับ หก มิล หรือกระจกใสคือเขียวธรรมดาก็ว่าไปนะครับ ขยับนะครับ ขยับให้ตรงนะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็ว่าไปนะครับ มันเป็น เราจะสามารถคัดลอกนะครับ Copy ตัวหนังสือได้โดยการกด Ctrl นะครับ กด Ctrl แล้วลากลงนะครับ ลากลง แล้วปล่อยเมาส์ครับ ดับเบิลคลิก ก็อุปกรณ์ของอะไรก็ระบุให้เขานะครับ ล้อของ get on นะครับ get on ตรงนี้เราก็ระบุไปตามที่เราตกลงกับลูกค้าไว้นะครับ ว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรจำนวน กี่ชุดก็ว่าไป สองชุดนะครับ จะมีอีกกี่แบบก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ขนาดนะครับ ใส่ขนาดให้เขานะครับ เอาละตอนนี้มันขนาดตอนนี้นะครับมันเป็นมิลลิเมตรเราแก้ไขนะครับเราแก้ไขให้เป็นเซนติเมตรโดยการนะครับโดยการ เราคลิกที่ dimension นะครับคลิก dimension แล้วเราก็มาดูที่ dimension style นะครับ dimension style ครับเราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตรงนี้เป็น เมตรนะครับเป็นเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จุดทศนิยมสองตำแหน่งก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ลบอันนี้ทิ้งไปครับเอาใหม่ กดที่ dimension นะครับลาก ทีนี้หน่วยมันก็จะเป็นเมตรแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็สามารถที่จะปริ้นนะครับปริ้นเป็นกระดาษหรือปริ้นเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ส่งให้ลูกค้าได้นะครับโดยการ กดที่ไฟล์นะครับไฟล์ Page Setup นะครับ Page Setup เนี่ย Setup ให้มันเป็น เอ สี่ ก่อนนะครับ Page ตกลงโอเค หลังจากนั้นก็ กด Print นะครับ Print เราก็ให้เลือกเครื่องพิมพ์ที่เราใช้อยู่นะครับของผมเดี๋ยวเลือกเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ Microsoft Print to พี ดี เอฟ กด Print นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับทดสอบ ตั้งชื่อไฟล์นะครับทดสอบ เราก็จะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับสามารถส่งให้ลูกค้าได้ละ